แผนงานสร้างความเข้าใจประชาชนทั้งในและนอกจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นแผนงานด้านการพัฒนา มีกรมประชาสัมพันธ์ เป็นหน่วยงานเจ้าภาพในการดำเนินงาน
แผนงานดังกล่าว มีสาระสำคัญในการจัดทำชุดเผยแพร่และสร้างความเข้าใจ โดยเผยแพร่ผ่านสื่อออนไลน์และออฟไลน์ รวมทั้งจัดการเสวนาแลกเปลี่ยนความเห็น ตลอดจนสร้างความเข้าใจในชุมชน หมู่บ้าน เพื่อให้รับรู้และเข้าถึงแนวทางการดำเนินงานของรัฐ
แผนงานนี้ประกอบไปด้วย1โครงการสำคัญคือ โครงการสร้างความเข้าใจประชาชนทั้งในและนอกจังหวัดชายแดนภาคใต้
มีเป้าหมายดังนี้ 1. ประชาชนได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับนโยบาย และแนวทางการแก้ไขปัญหา
จังหวัดชายแดนภาค
ใต้ของภาครัฐ 2. ประชาชนเข้าใจนโยบาย และแนวทางการแก้ไขปัญหา
จังหวัดชายแดนภาค
ใต้ของภาครัฐ 3. ประชาชนเชื่อมั่นในนโยบาย และแนวทางการแก้ไขปัญหา
จังหวัดชายแดนภาค
ใต้ของภาครัฐ 4. ประชาชนนำข้อมูลที่เกี่ยวกับนโยบาย และแนวทางการแก้ไขปัญหา
จังหวัดชายแดนภาค
ใต้ของภาครัฐไปใช้ประโยชน์ 5. ประชาชนสนับสนุนและมีส่วนร่วม ในการดำเนินงานแก้ไขปัญหา
จังหวัดชายแดนภาค
ใต้ของภาครัฐ ซึ่งผลการดำเนินโครงการมีตัวชี้วัดที่สำคัญคือจำนวนประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และนอกจังหวัดชายแดนภาคใต้ เข้าถึงการสื่อสารการสร้างการรับรู้ เพิ่มขึ้นถึง100%การประเมินผลไตรมาส 3 คิดเป็น100%เพิ่มขึ้นจากไตรมาส 2 ถึง40%
กระบวนการสร้างความรับรู้และเข้าใจ เกี่ยวกับนโยบายและแนวทางการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ของภาครัฐ จะส่งผลให้ประชาชนเกิดความเชื่อมั่นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ อีกทั้งจะช่วยนำพาสันติสุข กลับคืนสู่ผืนแผ่นดินไทย ให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมกันพัฒนานำพาประเทศชาติ สู่ความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืนครับ